สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot นะคะ คลิปวันนี้นะคะก็เป็นคลิป random นะคะ อัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณ แต่หมอเจี๊ยบยังไม่ได้ตั้งหัวข้อเรื่องเอาไว้วันนี้ถือว่าให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกัน โดยดวงตรงนี้นะสามารถดูได้ทุกเพศดูได้ทุกวัยดูได้ทุกราศีเลย แต่หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่มเป็นดวง random นะคะ อาจจะตรงกับบางท่านไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงเลย แล้วแต่ว่าคลิปนี้ดวงนี้จะถูกจริตกับท่านใด แต่ไม่ว่าการทำนายนี้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทีนี้นะคะณวันนี้เราให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะตรงนี้เป็นการสุ่มดวงสุ่มพลังงาน ว่าจะมีเรื่องของท่านใดที่เข้ามาบ้างนะคะ หรือตรงกับท่านใด นะตรงนี้ทีนี้หมอเจี๊ยบขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ ว่าคุณเป็นใครและตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์อะไรอยู่นะคะ ทุกคน พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้นะ พลังงานของคุณนะคะ ตรงนี้ใบแรกทุกคนโอ้ The Moon นะคะ ตรงนี้ The Moon ลัคนาราศีมีนนะคะตรงนี้นะเหมือนว่าณเวลาเนี้ยคุณกำลัง มีการเลือกบางสิ่งบางอย่าง มีการตัดสินใจทางเลือกบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ตรงนี้และการตัดสินใจเนี้ยนะทุกคนมันเหมือน มันแบบต้องใช้ ความดีความชั่วนะความถูกต้อง ในการตัดสินใจ นะคะ ตรงนี้ เรามาดูต่อว่าคุณตัดสินใจเรื่องอะไรโอ้มือที่3นะคะ ตรงนี้3ดาบนะ3ดาบนี้เป็นไปได้ว่า1ช่วงนี้คุณอาจจะเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ มีความจริงบางสิ่งบางอย่างที่มันทิ่มแทงความรู้สึกคุณทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังนะคะ ตรงนี้หรือบางคนบางท่านช่วงนี้กำลังเสียใจกำลังโศกเศร้าอยู่นะและเป็นไปได้ด้วยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมือที่3ก็ได้เหมือนกัน นะคะThe Hermit ลัคนาราศีกัน อัศวินถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ทุกคนหมอเจี๊ยบขอเปิดพลังงานของคุณหมดเลยนะคะ เดี๋ยวหมอเจี๊ยบจะอ่านพลังงานของคุณรวดเดียว นะ ราชินีถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Five of Swords นะคะ ตรงนี้แล้วก็อัศวินถือดาบ โอ้5ถ้วย นะคะ ตรงนี้ ใต้สำรับเป็น Judgment นะทุกคน Judgment Judgment 6 ดาบ ทุกคนพลังงานของคุณตรงนี้นะคะThe Hermit ลัคนาราศีกันตรงนี้The Hermit นี้เป็นไปได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณปลีกตัวออกจากสังคมนะคะ คุณอยากกลับมาคิด อยากกลับมาอยู่เงียบๆ อยากกลับมาคิดบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะคะ มีเรื่องที่มันรบกวนจิตใจคุณ เรื่องที่ทำให้คุณแบบต้องใช้เวลาคิด ต้องใช้เวลาไต่ตรองให้ดีขึ้นนะคะ อัศวินถือถ้วยตรงนี้นะ เป็นไปได้ว่านะคะ ช่วงนี้นะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณนะ หรือไม่คนคนนี้เขาก็อยากง้อคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ราชินีถือไม้เท้า นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะตรงนี้คุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่แบบ ขยันทำงานนะคะตรงนี้เป็นคนที่โฟกัสเรื่อง การงานเรื่องความมั่นคงในชีวิต นะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบตามเทรนด์ตามสมัยนะชอบแต่งตัวนะชอบเที่ยวชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะตรงนี้นะที่แม่หมอเห็นในพลังงานของคุณแล้วก็5ดาบ5ดาบนี้นะบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะตรงนี้มีเรื่องของความขัดแย้งทัศนคติบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตรงกันนะต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมลงให้กันนะตรงนี้อัศวินดาบตรงนี้อย่างที่บอกไปช่วงนี้มีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะเป็นไปได้ว่าเรื่องนี้หนึ่งนะคุณอาจจะคบกับคนที่เขาหัวร้อนหรือเขามีอีโก้ก็ได้นะคะเขาไม่ยอมฟังใครเขาไม่ยอมฟังคุณ นะคะตรงนี้หรืออาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องมีอีโก้ไม่ใช่เรื่องหัวร้อนแต่ช่วงนี้คือมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นความคิดไม่ตรงกันทัศนคติไม่ตรงกันนะคะเกิดการ เหมือนแบบเกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์เกิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน5ถ้วยตรงนี้นะช่วงนี้มันมีความอาลัยอาวรณ์เกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณอาลัยอาวรณ์ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้สูญเสียไป นะคะตรงนี้อาลัยอาวรณ์ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณสูญเสียไปนะทั้งที่คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีตัวเลือกมีทางเลือกเห็นไหมคะ2ถ้วยที่มันยังเหลืออยู่ นะตรงนี้คุณมีนะคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังหลงเหลืออยู่แต่บางคนบางท่านคือยัง move on ออกมาจากความรู้สึกเก่าๆไม่ได้นะคะตรงนี้judgment นี้เป็น judgment ของการตื่นรู้การรื้อฟื้นนะการประกาศ นะการรู้แจ้งในบางสิ่งบางอย่างนะคะทุกคน ตรงนี้ พลังงานของคุณตรงนี้แม่หมอรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคนที่ต้องการที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะเมื่อตัดสินใจได้แล้วอ่ะ ก็แบบ ก็คือเหมือนคุณได้ประกาศออกมาแล้วอะนะคะประกาศกับตัวคุณเองอะว่าคุณได้เลือกทางเลือกนี้แล้วอารมณ์แบบเนี้ยมันเหมือนคุณจะหลุดพ้นออกมาจากบางสิ่งบางอย่างอะทุกคนนะคะที่แม่หมอเห็นนะตรงนี้เหมือนคุณจะหลุดพ้นออกมาจากบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกที่คุณห่วงหาอาลัยอาวรณ์ถึงมันนะเหมือนคุณกำลังจะหลุดพ้นออกมาจากจุดนั้นแล้วทุกคนนะคะตรงนี้ พลังงานนี้นะ มันเป็นไปได้2กรณีที่แม่หมอเห็น1นะคะคุณตัดสินใจที่จะก้าวออกมาจากอดีตนะคะจากสิ่งที่คุณอาลัยอาวรณ์จากคนคนนั้นที่เขาได้ทอดทิ้งคุณไปหรือ คนที่คุณแบบจบความสัมพันธ์มานะคะที่คุณยังแบบ ห่วงหาอาทรถึงเขาที่คุณยังคิดถึงเขานะคะตรงนี้ค่ะคุณเลือกที่จะตัดใจจากคนคนนี้แล้วก็ เลือกที่จะ move on ออกมาจากความรู้สึกซ้ำๆเดิมๆนะคะแล้วตอนนี้คุณก็หลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ยกับกรณีที่2ที่แม่หมอเห็นเลยคือเป็นคนที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างนะคะนะเหมือนกับว่าคุณอะถูกดึงเข้าไปเป็นมือที่3ของใครบางคน เหมือนมีใครบางคนนะคะตรงนี้คนในความสัมพันธ์ของคุณอะเขาพยายามที่จะดึงคุณไปเป็นมือที่3พยายามจะดึงคุณไปเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขานะคะแต่แม่หมอว่าคุณแบบ คุณก็ ตอนเนี้ยมันคือเส้นทางของการตัดสินใจทุกคนนะคะ ตรงนี้มันคือเส้นทางของการตัดสินใจนะ เหมือนเขามาพูดมากล่อมคุณนะ พยายามที่จะดึงคุณมาเป็นตัวเลือกมาเป็นทางเลือกของเขาให้ได้ ทั้งที่เขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้ว นึกออกไหม พลังงานมันเป็นอย่างเงี้ยที่แม่หมอเห็น แล้วคุณก็คิดนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าคุณก็รักคนคนนี้นะ มันมีความรู้สึกว่าคุณก็ผูกพันกับคนคนนี้นะคะ คุณก็ชอบคนคนนี้ แต่ มันมีสามัญสำนึกเกิดขึ้นกับคุณนะทุกคน และเหมือนว่าคุณก็คิดได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ถึงคุณจะแบบ ถ้าตัดจากคนคนนี้นะ คุณจะต้องเสียดายเขา จะต้องอาลัยอาวรณ์ถึงเขานะคะ และคุณก็ไม่ได้อยากจะสูญเสียคนคนนี้ไปนะ แต่แม่หมอว่าคุณก็เหมือนคุณสุดท้ายคุณก็ตัดสินใจได้อะนะคะ เหมือนสุดท้ายคุณก็ตัดสินใจได้ว่าคุณเลือกที่จะหลุดพ้นจากคนคนนี้ นะคะ นะตรงนี้เหมือนคุณเลือกที่จะหลุดพ้นจากคนคนนี้ ไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปยุ่งในความรักความสัมพันธ์ของคนอื่นหรือกลายไปเป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร เพราะคุณก็มีทางเลือกเหมือนกันนะตรงนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณเลือกทางที่ไม่ต้องไปยุ่งกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจะทำให้คุณเสียใจแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะนะจากการอ่านพลังงานของไพ่กองเนี้ยทุกคนนะครับอ่านพลังงานของคุณ คุณเป็นคนลัคนาราศีมีนได้ คนวันจันทร์นะคะ ตรงนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ ลัคนาราศีกัน นะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคน ทีนี้ เรามาดูพลังงานของคนคนนี้กันนะคะ ว่าคนคนนี้เขาเป็นใครเป็นคนลัคนาราศีอะไร นะ สถานการณ์ทางเขาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะตรงนี้นะ ลัคนาราศีธนูมีนนะคนวันพฤหัสได้ โอ้นะคะทุกคน นะ The Empress จักรพรรดินีนะ โอ้ทุกคนทุกคนคะ10เหรียญ Judgment นะขอดูพลังงานของเขาทั้งหมดเลยนะคะ2ไม้เท้า The Tower 6ดาบ นี่ราชินีเหรียญนะใต้สำรับเป็น7ถ้วย นะคะตรงนี้ กงล้อแห่งโชคชะตาตรงนี้เป็นกงล้อแห่งผลจากการกระทำเป็นกงล้อแห่งเวรกรรมนะคะตรงนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำยังไงในวันนี้นะคะอนาคตก็จะได้ผลลัพธ์อย่างนั้นนะทำดีตอนนี้อนาคตก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี The Empress นะจักรพรรดินีนะคนวันศุกร์แม่หมอว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว นะคะตรงนี้แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นในพลังงานของเขานะตั้งแต่พลังงานของคุณและแม่หมอรู้สึกว่าคุณอะ กำลังเลือกทางเลือกบางสิ่งบางอย่างอยู่ นะคะตรงนี้เหมือนคุณกำลังเลือกทางเลือกบางสิ่งบางอย่างอยู่และเป็นทางเลือกที่แบบ ต้องใช้ความดีความชั่วต้องใช้แบบ ศีลธรรมในจิตใจอะในการตัดสินใจนะคะตรงนี้นะแม่หมอรู้สึกว่าจากพลังงานของคุณนะคุณก็เจ็บนะคุณก็เสียใจคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากเสียไปอะแต่แบบ เหมือนกับว่าคุณก็ไม่อยากเอาตัวเองอะเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปแบบเป็นมือที่3ของใครนะคะตรงนี้นะเหมือนว่าคุณอะเลือกทางที่ มันดีต่อตัวคุณอะทุกคนนะคุณเลือกทางที่แบบ ทางที่คุณสมควรที่จะเลือกนะแม่หมอว่าเป็นไปได้นะคะว่าคนคนนี้เขาพยายามที่จะดึงคุณเข้าไปในความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะพยายามดึงคุณเข้าไปเป็นตัวสำรองหรือไปเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขานะแล้วพอคุณรู้อะคุณก็ไม่เลือกนะคะตรงนี้นะพอคุณรู้อะถึงคุณจะรักเขานะแต่คุณก็เลือกที่จะตัดใจจากคนคนนี้นะจากพลังงานของคุณที่แม่หมอเห็นแล้วพอมาดูพลังงานของเขาเพิ่มนะคะตรงนี้แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีตัวจริงอยู่แล้วนะเขามีครอบครัวนะคะตรงนี้เขามีตัวจริงเขามีครอบครัวเขามีคนในความรักความสัมพันธ์ นะคะตรงนี้เป็นคนที่แบบ แต่งงานอย่างถูกต้องนะมีคนอื่นรับรู้ไปทั่วแล้วนะคะตรงนี้แต่คนคนนี้เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนหลายใจหรือไม่เขาก็คุยเยอะนะคะชอบหว่านเสน่ห์ชอบพูดชอบคุยนะคะตรงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้แม่หมอว่าไม่ชัดเจนนะคะมันไม่ชัดเจนนะแต่คนคนนี้เข้ามาแบบเข้ามาเพื่อหวังบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้แม่หมอว่าคนคนนี้นะเขาพยายามที่จะดึงคุณเข้าไปในความรักความสัมพันธ์นะคะดึงคุณไปเป็นตัวสำรองนะไปเป็นตัวเลือกของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะสองไม้เท้านี้คนคนนี้ช่วงนี้เขาอาจจะดีลกับใครบางคนไว้นะคะแล้วเขาก็เป็นคนไกลจากคุณได้ด้วยนะต่างประเทศเป็นคนไกลนะแม่หมอว่าเขาดีลกับคุณนะคะตรงนี้เขาพยายามที่จะดีลกับคุณพยายามที่จะตกลงกับคุณพยายามที่จะดึงคุณเข้ามานะแต่คุณไม่เอานะตรงนี้แต่คุณไม่เอานะคุณมีศีลธรรมพอนะคะตรงนี้ The Tower นี้นะ เร็วๆนี้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นถ้าตรงนี้นะเร็วๆนี้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะ เป็นไปได้ว่า นะคนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ทันเตรียมใจก็ได้นะว่าคุณอะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเขาว่าคุณอะเลือกที่จะ move on คนคนนี้ก็เลยพยายามที่จะแบบ move on ออกมาจากความสัมพันธ์กับคุณนะตรงนี้หรือไม่คนคนนี้เขาก็โป๊ะแตกนะคนที่บ้านเขารู้คนที่บ้านเขารู้เขาเห็นรู้พฤติกรรมของเขาคนคนนี้ก็เลยพยายามที่จะ move on ออกมานะคะตรงนี้ราชินีถือเหรียญนี้นะ คะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คนคนนี้เขาติดต่อสื่อสารหาคุณไม่ได้นะคะทุกคนนะคนคนนี้เขาติดต่อสื่อสารหาคุณไม่ได้นะคะตรงนี้คุณก็นิ่งเงียบหายไปจากชีวิตเขาเลยนะคะตรงนี้จากพลังงานของคนคนนี้นะแม่หมอว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีตัวจริงอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วและดูเหมือนว่าตอนนี้เขาอาจจะโป๊ะแตกด้วยนะคะหรือคนในครอบครัวเขามารู้มาเห็นในสิ่งที่เขาทำค่ะมารู้มาเห็นในพฤติกรรมของเขาคนคนนี้ก็เลยพยายามที่จะตีตัวออกมาจากคุณนะตรงนี้นะพยายามที่จะตีตัวออกมาจากคุณตีห่างออกมาจากคุณนะแต่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นแค่พฤติกรรมบังหน้าหรือเปล่านะตรงนี้เขาแค่ทำไปอย่างนั้นนะหรือ ภายหลังเขาก็ยังแอบติดต่อกับคุณพยายามที่จะติดต่อไปหาคุณแต่คุณไม่เล่นด้วยนะทุกคนนะคุณนิ่งคุณเงียบใส่เขา นะคะตรงนี้พลังงานของคนคนนี้ที่แม่หมอเห็นคนคนนี้เป็นคนลัคนาราศีธนูมีนได้คนวันพฤหัสคนวันศุกร์ นะคะแล้วก็คนวันอังคารนะแล้วก็ธาตุดินกันพฤษภมังกร ทีนี้ นะคะตรงนี้ คนคนนี้เขาจะทำยังไงกับคุณต่อนะคะตรงนี้นะ เขาจะทำยังไง นะคะตรงนี้คนคนนี้เขาพยายามจะทำยังไงกับคุณต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกัน5ดาบ7ดาบโอ้นะคะทุกคนนะ นะ แม่หมอว่าเขายังไม่ล้มเลิกนะเรื่องของคุณนะทุกคนนะเหมือนคนคนนี้เขาต้องการเอาชนะ นะคะตรงนี้ เหมือนคนคนนี้เขาต้องการเอาชนะนะถ้าเขาอยากได้คุณอะเขาก็จะต้องดึงคุณมาให้ได้นะตรงนี้มันเป็นอารมณ์อย่างนั้นเลยอะไพ่นี้นะคะตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะแล้วคนคนนี้ ก็จะทำแบบหลบๆซ่อนๆด้วยนะทุกคนนะเขาไม่ได้คิดที่จะนะมันเป็นอารมณ์ที่แบบคนคนนี้ก็ไม่ได้คิดจะจริงจังกับคุณอะนะเขาก็แบบหลบๆซ่อนๆพยายามที่จะดึงคุณเข้ามานะคะตรงนี้แล้วคนคนนี้ ก็รู้สึกว่าเขาอะไม่อยากยอมแพ้เรื่องคุณ นะคะทุกคนเขาไม่คิดที่จะปล่อยมือคุณอะนะคะเอาง่ายๆคนคนนี้เขาไม่คิดที่จะปล่อยมือคุณ นะตรงนี้ ทางเลือกมาอีกแล้วนะคะนี่นะทางเลือกมาอีกแล้วทางเลือกแห่งศีลธรรม โอ้สี่เหรียญนะคะตรงนี้คนคนนี้เขายังตามหึงตามหวงคุณอยู่นะเขาไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆอะทุกคน นะคะตรงนี้คนคนนี้เขาไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆนะสามไม้เท้าเห็นไหมคือเขาอยากจะดึงคุณมาให้ได้เลยอะนะ เขาแพ้ไม่เป็นอะเขาอยากดึงคุณมาให้ได้นะคะตรงนี้แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ นะช่วงนี้เขาก็เบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะตรงนี้นะเขาก็พยายามที่จะติดต่อสื่อสารหาคุณนะดีไม่ดีตอนนี้นะคะก็กำลังรอคุณอยู่นะอาจจะส่งข้อความไปหาคุณละแล้วก็รอคุณตอบกลับหาเขา นะคะตรงนี้แต่คุณก็แบบนิ่งเงียบคุณก็ไม่ทำอะไรคนคนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะตรงนี้ได้แต่เบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่ตรงนี้ นะคะทุกคน โอ้10ถ้วย Judgment 10ถ้วยคืออะไรคะ โอ้ สิ่งที่เขาจะทำกับคุณนะคะที่แม่หมอเห็นนะแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆนะคะตรงนี้นะแม่หมอว่าคนคนนี้เขายังจะพยายามที่จะติดต่อสื่อสารหาคุณนะพยายามที่จะทักไปหาคุณพยายามที่จะรอคุณตอบกลับนะเขาอยากดึงคุณเข้ามานะตรงนี้นะคะเหมือนคนคนนี้เขาแม่หมอรู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้เขาถูกใจคุณอะทุกคนนะเหมือนเขาถูกใจคุณนะเขาคิดว่าคุณคือคนของเขานะเขายังหึงยังหวงยังตามหึงตามหวงคุณอยู่นะคะตรงนี้เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆนะแต่ณเวลานี้คนคนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากนะทักไปหาคุณโทรไปหาคุณแบบหลบๆซ่อนๆนะคะ ตรงนี้นอกนั้นเนี่ยคนคนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยได้แต่เบื่อๆเซ็งๆนะแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้นะเขาถูกจำกัดนะคะตรงนี้เขาถูกจำกัดบางสิ่งบางอย่างถูกจับตามองนะณเวลานี้คนคนนี้ก็เลยรู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดันนะจากครอบครัวเขาอะ เขาถูกจำกัดจากครอบครัวเขาแต่คนคนนี้เขาก็ไม่อยากยอมแพ้นะเขาก็ไม่อยากยอมแพ้เขามีอีโก้ดีไม่ดีเขาไม่รู้ซะดีไม่ดีคนคนนี้เขาไม่ได้รู้สึกผิดจากสิ่งที่เขาทำเลยด้วยซ้ำนะคะตรงนี้ Judgment เห็นไหมคะนะคนคนนี้ก็คือก็ยังพยายามที่จะรื้อฟื้นกับคุณให้ได้พยายามจะคุยกับคุณให้ได้พยายามที่จะดึงคุณเข้ามาให้ได้ นะคะตรงนี้นี่คือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณนะที่แม่หมอ นะคะทุกคน แล้วคุณล่ะ นะคะนิดนึงนะ ทั้งที่เขาก็มีใครบางคนในความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่เขาก็ยังเลือกที่จะไม่ปล่อยคุณไป นะคะแต่เขายังเลือกที่จะไม่ปล่อยคุณไปยังอยากรื้อฟื้นยังอยากคุยกับคุณให้ได้ นะคะทุกคน นะมันเป็นอารมณ์ของคนที่อยากเอาชนะ นะเป็นอารมณ์ของคนที่อยากได้นะไม่รู้จักพออะไรอย่างเงี้ย นะคะตรงนี้ที่แม่หมอเห็นจากพลังงานของเขาทีนี้ ดูซิคุณยังไงกับคนนี้คะ นะ ถ้าคุณล่ะคุณจะเอายังไงกับคนนี้ โอ้ Tower นะคะคุณจะเอายังไงกับคนคนนี้คะ Hangman 6เหรียญ The Sun 5ถ้วยโอ้ยังมีอะไรอาวรณ์อยู่3ดาบ คุณเสียใจนะคะเนี่ยแม่หมอเห็นนะคุณเสียใจนะ การตัดสินใจโอ้ทุกคน The Hermit ลัคนาราศีกันนะตรงนี้ แม่หมอรู้สึกว่าคุณอะนะ คุณอาจจะไม่รู้เลยนะคะว่าคนคนนี้เขามีครอบครัวแล้วนะตรงนี้ นะคุณไม่รู้ว่าคนคนนี้เขามีครอบครัวแล้วนะแต่พอคุณรู้นะต้องบอกว่าคุณก็รู้สึกเสียใจนะตรงนี้คุณก็รู้สึกเสียใจคุณก็รู้สึกว่าแบบมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย แต่ถึงแม้คุณจะรู้สึกรักคนคนนี้รู้สึกผูกพันรู้สึกยึดติดกับคนคนนี้แต่ท้ายที่สุดคุณก็คิดได้นะคะทุกคนนะท้ายที่สุดคุณก็คิดได้ นะคะตรงนี้คุณไม่อยากหารความรักกับใครนะ ไม่อยากเอาตัวเองไปเป็นทางเลือกตัวเลือกของใครหรือไม่อยากหารความรักกับใครอีกคนนะตรงนี้โดยเฉพาะคนที่เขามีเจ้าของมีตัวจริงอยู่แล้ว นะคะถึงแม้คุณจะเสียใจหรือว่าเสียดายคนคนนี้นะแต่คุณก็ยังมีศีลธรรมนะคะทุกคนนะคุณก็ยังมีศีลธรรมมีความถูกต้อง นะคะตรงนี้ คุณยังมีศีลธรรมอยู่อะนะคุณไม่อยากทำอะไรที่มันผิดต่อคนอื่นนะหรือผิดต่อตัวเองนะคุณไม่อยากเอาตัวเองไม่อยากลดค่าตัวเอง นะไม่อยากลดค่าตัวเองไปเป็นตัวเลือกไปเป็นทางเลือกของใคร นะคะตรงนี้นะท้ายที่สุดแม่หมอบอกเลยว่าถึงจะเสียใจแต่คุณก็คิดได้นะคะตรงนี้นะคุณก็คิดได้และคุณก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรกับคนคนนี้นะเลือกที่จะตัดใจเลือกที่จะปล่อยวางเลือกที่จะนิ่งเฉยนะตรงนี้นะเจ็บวันนี้แต่วันหน้าก็ยังหาย คุณเจ็บวันนี้แต่วันหน้าคุณก็ยังหายนะ ชีวิตของคุณยังเดินต่อไปได้อะทุกคนนะคะยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่คุณรู้สึกอย่างนั้น นะตรงนี้ นะ คุณเลยเลือกที่จะไม่ทำอะไรกับคนคนนี้นะแล้วก็เลือก อยู่ในจุดของคุณนะ เลือกในความถูกต้อง นะเลือกที่จะนิ่งเฉยกับคนคนนี้นะแล้วก็เลือกที่จะ ตัดใจ นะคะตรงนี้ที่แม่หมอเห็น นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะตรงนี้นะถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจให้คุณได้หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ95 Tarot ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ